โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็กลับมาคอนเทนต์ปกตินะครับ ผมก็ เหลวไหลมาเล่นกับเพื่อนเล่นกับน้องนะครับ เล่นกับน้องเนตี้มา 3-4 คลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมา เล่นแยกให้ดูนะครับผม หรือไม่ก็ อาจจะมีโอกาสไปเล่นตี้5อีกนะครับ มันก็สนุกดีนะครับ แต่วันนี้เรามาอยู่กับ Florentino ป่านะครับผมซึ่งตัวนี้ เล่นเป็น skin อุลตร้าแมนด้วยนะครับผม คือต้นเกมมันก็ไม่มีอะไรหรอก Florentino ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ เฮ้ย แล้วเพื่อนไปบวก น่า เรียบร้อยไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อนให้ไปก่อน 2-0ได้คลิปกลางมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเวล4พอดีเลย จริงๆก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ รอมังกรใหญ่เกิด เฮ้ยติ๊กโจมตีใหญ่เลยว่ะ มันไม่ถึงอ่ะ ฝั่งซ้ายมันเยอะนะเว้ย ตรงแอลซ้ายอ่ะ เชี่ย โอ้โห มันตามไม่ทันอ่ะเพื่อน เดี๋ยวข้างหลังจะโดนเนี่ยนะไอคีน่ะกู พูดไม่ทันขาดคำเลยคีแม่งโผล่เลย สวย ได้ มึงเจอจังหวะนี้กูถึงแน่ ดูนะครับ นี่ passive โอเคออกกัน แล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ ทำไมเหมือนเหลือกูอยู่คนเดียว อ๋อ แน่ตายนะครับ เชื่อแต่หายไวมากเพื่อนกู เหมือนกูเป็นตัวเปิดนะเมื่อกี้ สวยอย่างนี้ก็ฟ้าได้เนี่ย โอเคครับ ตานี้ออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะเผื่อ เพราะว่า Florentino ผมอ่ะ จะพูดว่าอะไรวะ Florentino ผมอ่ะ ulti ไม่ค่อยโดนเว้ย อันนี้โดน ตัว ดีนะป้อมมันตีผมไม่ตายกูอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้กูมั่วไปหมดเลย ปกติผมไม่ค่อยได้ออกลองกินุสนะครับตอนนี้จะมาลองออกลองกินุสดูนะครับผม คือปกติพอออกไอ้ ดาบฟาร์มเลเวทานขั้นที่2ใช่ไหมแล้วผมก็จะมาออกฟอร์สเคป ถ้าแบบตาไหนที่ ต้องการ damage หรือว่าเล่นแบบ เสี่ยงๆไปเลยก็จะออกดาบแดงเลยนะครับ แต่คีรามันต้องรอประมาณกลางเกมนะแต่ยุ้ยมันแรงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะโดน nerf มันก็ยังแรงอยู่นะ ไม่ใช่เอาเบานะครับแรงนะครับ โอ้ย ไอตัวเนี้ยมันแบบว่า มันจะรำกระตุกกระตุกหน่อยเพราะว่าตัวมันแบบมันมี skill 2อ่ะมันแบบมันหลบเราได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะรำแบบแปลกๆหน่อย ฟอร์เรนที่กูตามหาเอาแล้วอย่างเงี้ยมีคนชมผมนะผมจะตายบ่อยนะครับผมไม่รู้เป็นที่อะไรพอมีคนชมปุ๊บ กูตายทุกรอบเชื่อผมมา จริงแบบไม่รู้ว่ะมันรู้สึกกดดันขึ้นอ่ะรู้สึกกดดันอ่ะ เวลามีคนชมรู้สึกกดดันแบบไอ้เหี้ย ถ้าไฟหน้ากูแม่งไม่โหดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ขอ ฟิก เฮียแล้ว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  เอาแม่งโอ้โหหลอด ulti ฟอเรนแม่งหมดพอดีเลยเว้ย โอเคไฟนี้ไม่มีอะไร จะมีแล้วจะมีแล้ว โอเค จะมีไหมเนี่ย สรุปไม่มี อ๋อมี ทาจิกูตาย แต่สวยอยู่ ได้ป่าคืนนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มเอา stack 20ก่อนนะครับผม แม่งไม่ถึง เขายังมี skill หลบเราอีกเยอะนะครับสำหรับตัวไอเยี่ยนไอหยานอะไรเนี่ยมีนะครับ ประมาณทีสองทีอ่ะถ้าเขาแบบ step ก็3ทีอ่ะถ้า อะไรนะ cooldown เขาพอนะครับ อย่างเงี้ยผมต้องไปเล่นบนละ สลับกันแหละ สำคัญนะครับ buff ฟ้าต้นเกมก็สำคัญนะครับลด cooldown 40% เนี่ยจะช่วยให้เรา สมมติว่า ลำปุ๊บ มันจะ cooldown skill ไวขึ้นมันจะแบบมี skill หนึ่งปลาให้เล่นต่อนะครับ ไอ ไม่เข้าใจนะมันชอบลำแบบว่า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ได้มันนะ ได้อยู่แล้ว เอ้า
Кроссовки, хардбас тусовки, Адидас
มาว่ะ ขอลอยทีหยาน
Полоски, три полоски.
คืออย่าปล่อยให้ late game นะครับหยานคือตัวเราแม่งน่าจะสู้ยากอยู่อะ คือตอนนี้มันยังแบบแวบๆได้ไงใช่ไหม แต่พอ late game ปุ๊บแม่งเอาเลยหยานอะต้องระวังนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ปาด passive เข้าไปหนึ่งที แล้วโดดไปไม่หยุดจังหวะนี้ฮัทก็ตามขึ้นเลย โดน มันมีป้อมเล่นว่ะโหป้อมนี้มันยังไม่แตกเลยป้อมกลางอะ ถ้าป้อมกลางแตกก็เล่นได้แบบเชิงๆได้นิดนึง แต่มันเข้าสุดไม่ได้ไง คือป้อมมันตีแรงอะแผ่นหลังๆป้อมแม่งตีแรงอะ 2-3 เม็ดก็แทบจะล่วงได้แล้วลำได้แป๊บเดียว แบบ feel แต่ก่อนฟอเรนแม่งแบบลำในป้อมได้เพราะป้อมแม่งแบบตีเบาเว้ยแล้วตัวแต่ก่อนฟอเรนแม่งออกของแบบ ของตีอ่ะของแรงอ่ะแม่งก็แบบว่า god จะจัดมี stack เขาเรียกว่าฆ่าได้ตัวหนึ่งตัวใช่ไหม10 stack ปะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งตัว10หน่วย ใช่ไหมค่าการันตีขึ้น10หน่วยน่าจะนะครับ ซึ่ง เอาตรงถ้าฟอเรน patch เก่าๆ patch แรกๆเลยนะ ต้นเกมแม่งก็แรงแล้วอะแล้วได้10หน่วย10หน่วย10หน่วยโอ้โหบึม กูก็พูดอยู่อย่าเพิ่งไปตายดิเพื่อน สวยน้อง ไอ้เหี้ยข้างหลังไปแล้วมันรู้แค่ลึกกูแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
กูงงว่ะทำอะไรต่อเดี๋ยวเนี่ย อ่ะมาดักตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอโรมเขาเล่นไปก่อนนะครับ เช็คโดนอีกมันปกติแล้วนะครับมันปกติที่ carry แบบว่าผมมีหอกผมก็เช็คอะ แต่นี้มันไม่ปกติไง สองแล้วนะสองแล้วนะ ไม่คือมันเฉียดแล้วมันโดนผมได้ไงวะ เอาดิเอาดิ อยู่ไม่อยู่จริงปะเนี่ยไม่อยู่จริงปะเอา เดี๋ยว
Ultimate.
ไอ้เหี้ยไม่ สวยสวยสวยเพื่อนเล่นกันเล่นกันเลยเล่นกันเลยกูทำให้หมดแล้ว
An enemy has been defeated.
ไอ้เชี่ยอยู่ดีก็เข้าไปข้างในโอเคเพื่อนน่าจะชนะหมดแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเมื่อกี้อ่ะคือผมลำโอมาใช่ไหมโอมามันเหมือนกับจะหลุดแต่ผมก็ไม่กล้าลำสุดไง มันแบบว่ามันล่อได้แล้วคือเมื่อกี้ เหมือนสลิมมันจะเลือดน้อยสุดนะครับแม่งก็ ผมมาตั้งค่าไว้จำนวน HP ต่ำสุดเว้ยก็คือเลือดใครน้อยสุดมันก็จะล็อกตัวนั้นและแม่งก็ไปล็อกสลิมพอดี จังหวะกับเชิงโอมาอยู่คือแบบกล้าเข้าไม่กล้าเข้าแหละ เชี่ยเข้าไปในป้อมแม่งแบบงงเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Florentino ก็ตัวมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่แบบมันต้องใช้จังหวะใช้ความที่แบบเกมนำบ้างแต่ก่อนเกมตามมันก็เก่งนะครับประมาณนั้นสำหรับ Florentino นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Три полоски. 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 Три полоски.